ราคาทองคำตลาดโลกช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับยัง all time high และทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทั้งนี้เนี่ยทองคำได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ government shutdown ครับและการชัตดาวน์รอบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการ ส่งผลกระทบต่อทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐค่อนข้างมากครับ หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐปิดทำการในวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมานะครับหลังจากเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันไม่สามารถตกลงและเจรจาเรื่องงบประมาณกันได้แต่การชัตดาวน์ในรอบนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนวิตกกังวลมากกว่าครั้งอื่นเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐมีนโยบายนะครับในการหยุดหน่วยงานราชการที่ต้องชัตดาวน์อย่างถาวรบางหน่วยงานนะครับซึ่งหน่วยงานที่ต้องหยุดอย่างถาวรเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่ตอบสนองนโยบายของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามอย่างเช่นพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งมีการคาดการณ์หรือมีการประเมินครับว่าการปิดหน่วยงานอย่างถาวรจะทำให้ ประชาชนชาวสหรัฐที่ทำงานในหน่วยงานราชการดังกล่าวนะครับอาจจะตกงานเป็นจำนวนกว่า หนึ่งแสน คนนะครับขณะที่การชัตดาวน์หรือการหยุดทำการแบบชั่วคราวนะครับจะทำให้ลูกจ้างและก็พนักงานของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้รับเงินเดือนประมาณ เจ็ดแสน คนครับภาพดังกล่าวอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจของสหรัฐเกิดภาพของการชะลอตัวหรือการหดตัวลงนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ครับว่าสถานการณ์ government shutdown เนี่ยอาจจะยังคงยืดเยื้อและยาวนานต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้ครับเนื่องจากสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะครับจะมีการหยุดพิจารณากรณีงบประมาณดังกล่าวเนื่องในช่วงเทศกาลลบบาปของชาวยิวนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ สภาคองเกรสจะมีการกลับมาพิจารณาหรือมีการกลับมาหารือกันอีกครั้งนะครับในช่วงของกลาง ดึกของคืนวันศุกร์ตามเวลาประเทศไทยครับดังนั้นเนี่ยช่วงวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นี้นะครับในช่วงตอนกลางวัน การที่ โอกาสที่สภาคองเกรสจะสามารถเจรจาหรือพิจารณาบรรลุร่างงบประมาณชั่วคราวกันได้นะครับก็มีโอกาสน้อยมากครับดังนั้นถ้ามองจากปัจจัยที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนหรือปัจจัยพยุงราคาทองคำเอาไว้เกี่ยวกับสถานการณ์ government shutdown นะครับเรายังมองว่าราคาเนี่ยน่าจะสามารถทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้ในช่วงวันพฤหัสทั้งวันแล้วก็ในช่วงวันศุกร์ ช่วงเวลากลางวันนะครับภาพดังกล่าวก็เลยยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยยังมีลุ้นนะครับที่จะเห็นราคาทองคำขยับทรงตัวอยู่ในระดับสูงหรือมีโอกาสขยับขึ้นต่อครับนอกจากนี้หากสถานการณ์ government shutdown เกิดยืดเยื้อหรือยาวนานนะครับมีการประเมินครับว่าการชัตดาวน์เนี่ยอาจจะทำให้เกิด การขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศที่มีอัตราการชะลอตัวลดลงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นะครับเท่ากับถ้าเกิดการชัตดาวน์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะเห็น จี ดี พี ของสหรัฐชะลอตัวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลกระทบเชิงลบต่อดอลลาร์และก็ส่งผลเชิงลบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐและก็เป็นปัจจัยกลับมาหนุนราคาทองคำในช่วงสั้นครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าภาพของตัวราคาทองคำก็ไม่ได้ขยับขึ้นอย่างร้อนแรงมากนักนะครับเมื่อ Fitch Rating เนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าการชัตดาวน์รอบนี้ของรัฐบาลกลางสหรัฐอาจจะทำให้บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถืออย่าง Fitch Rating เนี่ยไม่ได้ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงนะครับทั้งนี้เนี่ย Fitch มีการให้เหตุผลนะครับว่าการปรับลดอันดับเรตติ้งน่าจะมาจากสถานะทางการคลังที่สั่นคลอนนะครับแต่การเกิด government shutdown ดังกล่าวและการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเกลี่ยตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐหรือมีการกลับมาปรับเปลี่ยนหน่วยงานใหม่นะครับน่าจะทำให้สถานะทางการคลังในฝั่งสหรัฐเนี่ยดีขึ้นนะครับภาพดังกล่าวก็เลยมองว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ตลาดมีความเชื่อมั่นต่อเสถียรภาพหรือต่อสถานะทางการคลังในอนาคตที่เพิ่มมากขึ้นครับอย่างไรก็ตามนะครับนอกจากสถานการณ์ government shutdown แล้วทองคำยังได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากผู้นำในกลุ่มสหภาพยุโรปครับกำลังมีการเจรจาและหารือประเด็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับทั้งนี้เนี่ยผู้นำกลุ่มสหภาพยุโรปครับได้มีการประชุมและหารือกันที่ประเทศเดนมาร์กในวันพุธที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับการประชุมดังกล่าวเนี่ยมีข้อสรุปครับว่ากลุ่มสหภาพยุโรปจะมีการจัดตั้งกำแพงป้องกันโดรนนะครับอาจจะเป็นระบบป้องกันโดรนแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับหากมีโดรนที่บินลุกล้ำน่านฟ้าของยูเครนและก็บินลุกล้ำน่านฟ้า ของกลุ่มสหภาพยุโรปหรือกลุ่มสมาชิกนาโต้นะครับระบบป้องกันดังกล่าวเนี่ยจะมีการยิงโจมตีหรือมีการทำลายวัตถุหรือโดรนดังกล่าวโดยทันทีนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าภาพสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียโดยมีกลุ่มสหภาพยุโรปให้การหนุนหลังยังคงมีภาพหรือแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นครับทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนยังคงจับตาการประชุมที่ประเทศเดนมาร์กอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากผู้นำกลุ่ม อี ยู จะมีการประชุมและก็มีการหารือกันในการประชุมประชาคมสุดยอด ของกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับในวันที่ สอง ตุลาคม ซึ่งคาดการณ์ว่าอาจจะมีการออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย แล้วก็มาตรการตอบโต้รัสเซียในการรุกล้ำน่านฟ้าของประเทศสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ นักลงทุนกำลังจับตากันนะครับ ว่าการหารือดังกล่าวเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะของการที่ ให้รัสเซียมีแนวโน้มที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายต่างๆ กับกลุ่มสมาชิก นาโต้และก็ยูเครนในอนาคตหรือเปล่านะครับ ภาพการเจรจาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นความเชื่อครับ ว่าหากเกิดภาพสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน หรือรัสเซียเกิดพ่ายแพ้ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นนะครับ หรือกลุ่มสหภาพยุโรปไปบุกในส่วนของรัสเซียก่อนนะครับ แล้วรัสเซียเกิดแพ้เนี่ยอาจจะมีการยึดยึดทรัพย์สินของรัสเซียให้มาแบ่งกันระหว่างยูเครนกับกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับ ซึ่งปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนให้มีภาพของการสู้รบที่หนักหน่วงมากขึ้นครับ แนวโน้มและปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงประคับประคองและก็ยังคงพยุงราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้อยู่ในระดับสูงนะครับ ประกอบกับกระแสการคาดการณ์ครับว่าการที่สหรัฐเองมีการเกิด government shutdown นะครับ อาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยหรือรายงานตัวเลขเศรษฐกิจได้นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความสับสน รวมทั้งธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนในการตัดสินใจปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในอนาคตนะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยผูกเชื่อมโยงกับนักลงทุนว่าอาจจะต้องไปลุ้นการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันศุกร์นะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราการว่างงานประจำเดือนสิงหาคม ว่าจะมีการเปิดเผยออกมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าการเจรจาจะเกิดขึ้นในกลางดึกของคืนวันศุกร์นะครับ นอนฟาร์ม หรือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะมีการรายงานออกมาในช่วง หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สะท้อนถึงสถานการณ์ government shutdown ที่กำลังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างชัดเจนครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ วาย แอล จี เนี่ยยังมองภาพและแนวโน้มโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเป็นบวกนะครับ ราคาเนี่ยยังแกว่งและก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบในทิศทาง sideway up แต่อย่างไรก็ตามถ้าราคาพุ่งทะยานหรือปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง การขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยอาจจะมี gap หรือกรอบแนวต้านด้านบนไม่ได้กว้างมากนัก วาย แอล จี ประเมินราคาเนี่ยในระยะสั้นอาจจะขึ้นไปติดแนวต้านสำคัญ สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ แต่ถ้าราคาเกิดอ่อนตัวลงมาไม่มากนะครับ เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในระดับสูง ก็มีลุ้นที่จะเห็นทองคำเนี่ยพักฐานในช่วงสั้นทรงตัวในระดับสูง แกปหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาเนี่ยก็จะเปิดกว้างมากขึ้น อาจจะเห็นราคาทองคำไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นต่อไปหาแนวต้านถัดไป สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึงระดับ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นหากราคาทรงตัวอยู่ในระดับสูงหรือเป็นการอ่อนตัวลงไม่มากครับ ยังคงยืนอยู่เหนือแนวรับ สามพันแปดร้อยสามสิบสอง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สามเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในวันอังคารนะครับ ที่ทองคำถูกขายลงมาแรงๆ จาก high มา low เนี่ยมี gap ความกว้างประมาณ แปดสิบ เหรียญ หรือราคาร่วงมาชน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แล้วเด้งกลับหรือดีดตัวกลับไปทำ all time high ใหม่ ที่ระดับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เรามองว่าจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ถ้าไม่หลุด สามเจ็ดเก้าศูนย์ ซึ่งเป็น low ของวันอังคารนะครับ ภาพของโมเมนตัมของตัวราคาทองคำจะยังคงเป็นภาพของ sideway up หรือยังมีโอกาสแกว่งตัวขึ้นได้ต่อครับ ดังนั้นใช้แนวรับดังกล่าวในการเข้าซื้อนะครับ Stop Loss หรือตัดขาดทุน ถ้าหลุด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ในระยะสั้นครับ ถ้าราคาเด้งกลับหรือดีดตัวกลับ ไม่ผ่าน all time high เดิม สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายบางส่วน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แต่ถ้าผ่านได้ก็ลุ้นราคาไต่ระดับหรือชนต้านถัดไป สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ สำหรับภาพของเงินบาทในช่วงนี้นะครับ ยังมีภาพของการอ่อนค่าและก็ทรงตัวอยู่ในกรอบในทิศทาง sideway up บาทปัจจุบันอยู่แถวๆระดับ สามสิบสอง บาท สามสิบเก้า สตางค์นะครับ ถ้าคิดเป็นแนวรับทองไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท แล้วก็รับสำคัญ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ แนวต้านเนี่ยประเมิน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ซึ่งถ้าเงินบาทอยู่ในระดับดังกล่าวแล้วทองแกว่งขึ้นไปชน all time high นะครับ ก็ต้องบอกว่าทองไทยหรือทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ก็มีสิทธิ์ all time high ใหม่ครับ เพราะเมื่อวานนี้ทองไทยไป all time high ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ขณะที่ทองคำรูปพรรณขึ้นไป all time high ที่ระดับ หกหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามองว่าเงินบาทมีลักษณะของการอ่อนค่าหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ ก็มีลุ้นที่จะเห็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป all time high ใหม่ ถ้า Gold Spot แกว่งขึ้นไปถึง all time high นะครับ ที่ระดับ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ แต่ถ้าราคา Gold Spot มี all time high ใหม่นะครับ ขึ้นไปแตะ สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นเป้าหมายที่เราให้ไว้ในสัปดาห์นี้นะครับ ทองไทยก็มีลุ้น ขึ้นไปแตะระดับ หกหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำครับ อย่างไรก็ตามในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวไปนะครับ จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ชี้นำ การแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของราคาทองคำครับ แม้ว่าเกิด government shutdown เนี่ยยังมีตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐบางตัวที่ยังมีการรายงานนะครับ อย่างเช่นวันพฤหัสบดีนี้จะยังมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ครับ ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานประจำเดือนสิงหาคม ในส่วนของวันศุกร์เนี่ยตัวเลข Non-Farm อาจจะไม่รายงานนะครับ แต่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ จาก ไอ เอส เอ็ม ยังคงมีการรายงานอยู่ครับ ดังนั้นก็อาจจะใช้ชุดตัวเลขที่มีการรายงาน เป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำในระยะสั้นนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ถ้าอยากจะซื้อทองคำกับ วาย แอล จี Bullion International นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับ เพื่อเช็คราคาซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ต้องบอกว่าราคาซื้อราคาขายของ วาย แอล จี Bullion International เนี่ยดีมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ